คิดไม่ออกเขียนไม่ได้ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จับต้นชนปลายไม่ถูก เคยไหมเวลาที่เราหยิบดินสอขึ้นมา แล้วจะเขียนคาแรคเตอร์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งแล้วสมองเรามันโล่งเลย ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นเขียนอะไรลงไปดี นั่นแหละครับ คือปัญหาของมือใหม่ ถ้าน้องๆกำลังดูคลิปนี้อยู่ ครูหลิวบอกเลยว่ามีทีเด็ด สวัสดีครับ พบกับผมครูหลิวจากสถาบันสอน The Zero One สถาบันสอนดิจิตอล paint มังงะ ปั้น figure มาที่เดียวครบทุกความต้องการ คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนออกแบบคาแรคเตอร์ จะมีทั้งเทคนิค วิธีคิด และแนวทางในการทำงาน ผ่านการแก้ไขงานให้กับน้องสแตมนักเรียนคอร์สมังงะของเรา เพื่อที่จะเพื่อนๆได้ดูว่างานที่เขียนออกมาดีแล้ว ในสายตาของมืออาชีพ ยังต้องมีอะไรที่ต้องปรับแก้กันบ้าง ถ้าอยากเก่งขึ้น ดูให้จบคลิป แล้วคุณจะได้อะไรไปมากกว่าแค่ความรู้ พร้อมยังก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องของหัวข้อการออกแบบคอนเซปต์คาแรคเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นผลงานจากของนักเรียนคอร์สมังงะ โอเคในแง่ของดีไซน์มันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เลยเป๊ะๆมากพี่แต่ในในมุมมองพี่พี่ก็ถือว่า ใช้ได้นะสำหรับ เด็กอายุสิบห้าแล้วออกเริ่มแบบหัดออกแบบอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้พี่ก็จะดูแล้วพี่จะดูแค่ภาพรวมพี่เฉยว่าพี่ก็ดูว่าเออมันมันพอได้ไหมฉะนั้นพี่จะแนะนำนิดนึงเวลาเราจะออกแบบคอนเซปต์คาแรคเตอร์สักตัวเนี่ยยกตัวอย่างนะเวลาที่พี่ได้โจทย์มาหรือว่าเวลาพวกแบบพวกญี่ปุ่นหรือฝรั่งก็ทำงานเนี่ยเขาจะพยายามติ๊กข้อมูลไว้ให้มากที่สุดอย่างเช่นถ้าตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเลยว่าอายุเท่าไหร่หนึ่งอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่เนี่ยปะผิวสีอะไรตาสีอะไร เนี่ยปะนั่นคือลักษณะของตัวละคร ลักษณะของตัวละครนะรวมทั้งนิสัยเขาเรียกว่ารูปพรรณสันฐานแล้วกันพอนี้เสร็จปุ๊บเราจะพูดถึงลักษณะของนิสัย นิสัยเนี่ยถ้าโดยปกตินะ เขาจะพยายามใส่ detail เข้าไปให้ได้เยอะที่สุด คำถามคือเราจะใส่ไปเพื่ออะไรคำตอบคือใส่เพื่อที่จะ สร้างบุคลิกตัวละครตัวนั้นให้สมจริงที่สุด เพราะว่าถ้าเราใส่ตัวบุคลิก ใส่ลักษณะนิสัยหรือว่าใส่ข้อมูลไปหลวมมากอ่ะ คนที่ออกแบบเนี่ยเขาจะออกแบบมาแบบนึกไม่ออก อย่างเช่นเวลาญี่ปุ่นเขาทำงานเนี่ยเขาใส่หมดนะชอบกินอะไรก่อนไม่ชอบอะไรเกลียดคนลักษณะแบบไหนชอบแต่งตัวยังไงชอบสีอะไรชอบอ่านหนังสือพิมพ์อะไรเนี่ยไหมลักษณะตัวละครเขาจะระบุไปหมดเลยระบุไปหมดทุกอย่างยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาละเอียดมากเราอาจจะเห็นเขาระบุละเอียดเฉพาะตัวเอกใช่ไหม ไม่เลยตัวละครตัวประกอบไม่ละเอียดเลยเหตุผลก็คือเขาพยายามสร้างโลกให้มันมีเสมือนจริงขึ้นมา อย่าลืมว่าการ์ตูนที่เขาเขียนน่ะมันเป็นจินตนาการน่ะมันมันไม่มีตัวตนน่ะ การที่ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยข้อมูลเยอะมันเชื่อมไปสู่ตัวละครอีกตัวหนึ่ง ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเอกหรือตัวประกอบเนี่ย มันควรจะข้อมูลเยอะ ถูกปะฉะนั้นพฤติกรรมของตัวละครหนึ่งตัวมันเชื่อมสู่อีกตัวหนึ่งที่อยู่รายรอบมันไม่ใช่ว่าเราสร้างบุคลิกหรือข้อมูลเต็มที่กับตัวละครตัวเอกอย่างเดียวเขาดูไปถึงรอบๆสมมติเราเขียนการ์ตูนขึ้นมาหนึ่งเรื่องในเมืองหนึ่งเมืองแน่นอนมันต้องมีพระเอกมีพระเอกมีเพื่อนพระเอกคนขายหนังสือร้านหัวมุมมีคนเก็บขยะคือเขาสร้างมาหมดเลยเป็นเป็นโลกเป็นอาณาจักร จากการที่เขามีข้อมูลหรือ detail เยอะๆเนี่ยมันทำให้เขาหลับตาและนึกถึงภาพสิ่งที่เขาจะสร้างขึ้นมาเพราะอย่าลืมว่าเวลาเราทำ concept character หรือสร้าง character มาสักตัวนึง มันสร้างจากสิ่งที่ไม่มีให้มี จากการที่ เรามีข้อมูลไม่แน่นหรือมีข้อมูลน้อย มันจะทำให้การสร้างจินตนาการของเราออกมาจากสมองเนี่ยแล้วถ่ายมาเป็นรูปเนี่ย มันออกมาไม่สมจริง อันนี้มันเป็นหลักการทำงานเลยนะใช้เวลาที่พี่ทำงานเนี่ยเวลาพี่ทำพวกออกแบบ character พี่จะได้โจทย์มา โจทย์มาที่ค่อนข้างจะเยอะ อย่างเช่นตัวละครอย่างอย่างเรื่องเกมมิวออนไลน์เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาปุ๊บตอนนั้นที่ทำเนี่ย มันบางตัวละครบางตัวยังไม่มาเลยแต่เขามีเป็นตัวหนังสือมา เราก็ต้องมานั่งนึกแล้วว่าเราจะออกแบบหน้าตาตัวละครอย่างนี้ยังไงมันชอบ เห็นนิสัยเป็นอย่างนี้เราก็พยายามสร้างจากโจทย์ที่เขาให้ เนี่ยปะแต่ถ้าเป็นเราทำขึ้นมาเองอ่ะพี่จะพยายามเขียนโจทย์ให้เยอะที่สุดทุกอย่างที่ที่เราจินตนาการด้วยตัวหนังสือ มันจะส่งผ่านต่อออกมาเป็นภาพให้เราจินตนาการได้เป็นช็อตๆก่อนที่เราจะสร้าง character ขึ้นมาพวกคนที่ทำงานมืออาชีพเขาพยายามจะใส่ Data ลงไปในตัวละครให้หมด ฉะนั้นเวลาเราออกแบบเราต้องสู้กับตัวหนังสือก่อนสู้กับจินตนาการของเราเราก็จะเริ่มเห็นภาพรวมถ้าเวลาออกแบบตัวละครมาหนึ่งตัวมันไม่จบแค่ตัวเดียวฉะนั้นบุคลิกทั้งหมด Data ทั้งหมดของตัวละครเนี่ย มันจะส่งผลต่อภาพรวมของลักษณะนิสัย รวมถึงการแต่งตัวรวมถึงการใช้ชีวิตรอบข้างอ่ะพอนี้มาดูเรื่องของสแตมอันนี้เราไม่ซีเรียสเพราะว่าสแตมยังไม่รู้หลักการออกแบบว่ามันต้องออกแบบยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็เพิ่งเขียนวันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเพราะสามารถดึงจินตนาการจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่แล้วก็นั่งเขียนออกมาเป็นรูปเป็นร่าง ฉะนั้นเรื่องของพวก แต่งตัวแต่งอะไรพี่จะยังไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากพี่ถือว่ามันใช้ได้ แต่เวลาพี่จะบอกบางอย่างให้มันปรับว่าต้องปรับบ้างอะไรต้องปรับ ยกตัวอย่างอย่าง เวลาออกแบบเราเราจะโฟกัสแค่รูปใหญ่คือเวลาเราเขียนเราจะเขียนรูปใหญ่อย่างนี้ถูกปะ แต่จริงๆอ่ะหลักการออกแบบเมื่อเราเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องย่อไป ย่อไปปุ๊บแล้วเราต้องดูว่าถ้าเราเขียนในกระดาษเราก็ต้องถอยมาดูไกลๆ และถามตัวเองว่ามันมีจุดเด่นที่เราเขียนไว้เนี่ยมันยังเห็นอยู่ไหม ถ้าไม่เห็น เราต้องถอยกลับเข้ามาออกแบบอย่างเช่นที่พี่บอกคือหูมันอาจจะเล็กเกินไปมันเป็นตัวทาโนกิ ฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องเห็นก่อนเลยคือหูมันจะต้องน่าจะต้องใหญ่ พอย่อปุ๊บเราก็เห็นอยู่เห็นปะ คราวนี้เราดึงกลับมาคืนขวดน้ำเต้าเนี่ยเราเลือกที่จะสะพายกระเป๋าข้างนี้ ข้างนี้ก็ถูกและที่ใช้น้ำเต้าแต่ทิศทางการห้อยน้ำเต้า มันต้องไม่เหมือนกันกระเป๋าข้างนี้เราห้อยกระเป๋ามาแล้วมันเป็นอย่างนี้แนวลงมาอย่างนี้ น้ำเต้าเราก็แนวเดียวกัน มันดูจงใจ มันดูจงใจนะคราวนี้ถ้าพี่จะเปลี่ยนน้ำเต้าเนี่ย พี่จะเปลี่ยนน้ำเต้าให้มันอยู่ตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้ และตรงนี้เป็น กระเป๋าแล้วก็ตรงนี้ เป็นน้ำเต้าอยู่ตรงนี้ ขาบัง นี่ มันจะไม่แย่งจุดเด่นเวลาเราออกแบบอะไรก็ตาม ญี่ปุ่นเขาจะไม่ให้มันแย่งจุดเด่นกันเอง แม้กระทั่งวิธีการแขวน อ่านึกออกปะถ้าเวลาเราหันอีกมุมหนึ่ง สมมติเราหันตัวละครปึ๊บ น้ำเต้าจะเด่น เราหันมามุมนี้กระเป๋าจะเด่นนึกออกใช่ไหม เอออันนี้มันมีผลนะเวลาเราเอียงกระเป๋าหรืออะไรก็ตามเนี่ย ฉะนั้นน้ำเต้าตามหลักคือต้องอยู่ฝั่งนี้ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยประคำไหม
เออเป็นเชือกค่ะแต่ว่าแต่แบบ จำไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง
มันเป็นเชือกเหมือนเชือกญี่ปุ่น อ่าถ้าเป็นเชือกอ่ะ
เชือกหนา
ใช่ถ้าเป็นเชือกอ่ะพี่จะ เอานี้กันนะนี่อย่างเงี้ย พี่จะเล่นให้เป็นเส้นใหญ่ๆเลย ให้มองมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่านี่เป็นเชือกญี่ปุ่น ตรงนี้ก็อ้อมมาทั้งตัวข้างนอกนิดนึง อืม อืม นี่ อย่างเงี้ย นี่ อืม เน้นเชือกให้ใหญ่ขึ้น เนื้อปะไม่งั้นมันมันจะดูไม่เด่นพี่นึกออกไหนภาพเชือกพวกเนี้ยมันเป็นเชือกญี่ปุ่นที่แบบมีเป็นรอยแบบเป็นรอยเชือกแล้วแบบนี้เงี้ย เออเหมือนของที่ญี่ปุ่นเขาเขาใช้กันอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม อ่ะแล้วอันนี้คราวนี้ลงมาข้างล่างอันนี้คืออะไร
เออยังไม่เสร็จที
กางเกงในเหรอ กะเขียนเป็นอะไรรูปนี้
แต่ กำลังคิดอยู่ว่าเป็นกางเกงหรือกระโปรงดี
อ่า พี่แนะนำ เป็นกระโปรงดีกว่ากระโปรงสั้น เพราะว่ามันจะได้ดูสวยดูเป็นผู้หญิงด้วยถ้าพอกางเกงมันดูทะมัดทะแมงอะ สมมตินะสมมติถ้าพี่เขียนเป็นกระโปรง มันเลือกได้หมดแหละแต่ว่า ถ้าเป็นพี่เลือกพี่ชอบชอบกระโปรงอ่ะ เพราะว่ามันยังมันยังเล่นอะไรกับอย่างนี้ได้ เนี่ย มันยังเล่นกับความผิวของผ้าได้ อืม นี่มันก็จะดูมีความผิวขึ้น โอเคไหม คราวนี้ขาเนี่ยขา อ่า ขามันใหญ่ไปสแตม อาจจะต้องบิดเท้านิดนึงเพราะว่ามันเหมือนมิติมันตรงเกินไปอย่างเงี้ยมันระนาบเดียวอ่ะ พี่อาจจะบิดให้มันดูมีมิติขึ้น นี่ โค้งมาอย่างเงี้ย นี่ ไอ้พวกรองเท้าญี่ปุ่นเนี่ยพวกเนี้ยเน้นใหญ่ๆหน่อย ไอ้พวกรองเท้าที่คาดเนี่ย อืม เนี่ยขามันก็ดูมีการบิดเกิดขึ้นเห็นไหม มันก็ดูสวยขึ้น ขาขาสแตมใหญ่ไปนะ อวบไปอะ นี่ นี่ อยู่ฝั่งนี้ เนี่ยจังหวะมันก็จะดีขึ้น เห็นไหม เดี๋ยวพี่เทนี้ข้างหน้านิดนึง อืม เห็นไหมเนี่ยจังหวะมันก็จะดู โอเคขึ้นการบิดขาบิดอะไร อืม คราวนี้มาดูตรงเสื้อ เสื้อจริงๆต้องมีดีไซน์นิดนึงนะแต่พี่นึกไม่ออกหรอกเพราะพี่ไม่รู้ว่าธีมของเราเป็นไงเอาเป็นว่าบอกได้แค่ว่าเสื้อต้องมีดีไซน์นิดนึง แต่อันนี้พี่จะปรับเรื่องของรอยยับ อกใหญ่อยู่ ปรับผ้าให้มีความผิวนิดนึง ตรงนี้ เสื้อเหมือนไม่ไม่เหมือนเหมือนมันรูดมาตรงๆมันไม่เหมือนอกไม่เหมือนพาดบนอกที่ใหญ่ ลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นนิดนึง ให้มันเหมือนโค้งโค้งมาบนอกอะ อย่างเงี้ย ตัว ปรับนิดนึง ไหล่ ตรงช่วงแขนผิดนิดนึงอันนี้มันเชื่อมกับตรงนี้ อันนี้คือเชื่อมกับไหล่เส้นเนี่ยแต่เราไม่ต้องเขียนชิด แขนก็มันก็จะงอกไปจากตรงนี้ ปรับแขนให้บางอีกหน่อยนึง ตวัดขึ้น มือ เดี๋ยวนะ ต้อง ปรับหน่อย อายุเท่าไหร่ตัวละคร เด็กอายุเท่าไหร่
สิบหกได้
นะ สิบหกนี้สัดส่วนจะอยู่ที่ประมาณ หกส่วนครึ่ง นี่ มือมันกลาง นิ้วมันกลางเยอะไป คราวนี้ไหล่ไม่มี ไหล่น้อยไปหน่อย ตวัดลงมา แขนใหญ่ไปนะ อันนี้ตรงเป็นรักแร้ ตัดเข้ามา จำไว้เวลาเขียนเด็กเขียน เขียนพวกวัยรุ่นน่ะ อย่าแขนใหญ่มาก มันจะดูอวบไป มือโค้งมาอย่างนี้ อารมณ์ของมือสำคัญมาก เวลาเราเขียนมือเขียนนิ้วอะ ตัวนี้จะมีผังผืด ไม่ ไม่ใช่ออกมาเป็นตัว V ถ้าเป็นตัว V งี้ผิดนะ ลงมาตรงนี้ปุ๊บ นี่จะมีผังผืด ลบตรงนี้ มือถ้าเขียน มันแสดงอารมณ์ได้เนี่ย มันก็จะทำให้ภาพดูแรงขึ้น สมจริงขึ้น นอกจากใบหน้านะ ตรงนี้ เป็นเสื้อรัดรูปแล้วอกตึงๆ ต้องสะบัดอย่างนี้ นมก็เขียนอย่างนี้ นี่เบียดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ไหปลาร้าหาย ต้องมีไหปลาร้าด้วย คอปรับนิดนึงเอียง โค้งนิดนึง หน้า ดึงจมูกสักขนาดนี้ ปากมันทำอะไรเนี่ย เบะทำไม ทำอะไรอยู่ป่ะปาก
ก็ ไม่ได้แต่ชอบวาดปากแหลมๆ
อืม อ่ะ ลองดู อืม ขอบตา อาจจะเพิ่มให้หนาขึ้นนิดนึง ตาเบี้ยวเนี่ยตาดำตานี้ไม่เบี้ยวแต่นี้เบี้ยวนิดนึงตาดำต้องประมาณนี้ อืม อ่าดูผมซิเป็นไงผม ดูไม่ออกเลยผม พี่เขียนที่พี่เข้าใจแล้วกัน โค้งมาตรงนี้ เติมเส้นย่อยให้มันนิดนึง จะได้ดูดูแล้วแบบมีความผิวหน่อย อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าอีกกระจุกหนึ่งอยู่ข้างหน้า นะครับอันนี้ก็อีก โซนหนึ่งก็จะเป็นเงี้ย อันนี้อะไรวะเนี่ยหูอะไม่น่าใช่ได้เป็นผม
ไม่ใช่เดี๋ยวนะเออ เป็นไอ้ผมตวัดเหมือนอีกข้างหนึงเนี่ย
อืม เนี่ยถ้าตะวันต้องอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้มันบัง อืม อืม นี่ ตวัดกลับข้างได้เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ผม ลากขึ้นมาเงี้ย อันนี้อะไรสแตมผ้าใช่
เออแบบมัดจุกข้างบนแต่วาดไม่เป็น
มันผมอะ
ใช่ค่ะ
ขมวดมาเงี้ย เน้นให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงไม่ใช่ดูเด่นๆอันนี้อะไรเนี่ย
ตรงไหน หมวกข้างหลัง
ข้างหลัง อ๋อหมวก หมวกพี่ไม่เขียนแล้วกัน อันนี้เหมือนสายคล้องคอเป็นหมวก ถ้ามันคล้องอย่างนี้มันอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ รัดคอพอดีต้องต้องหมวกแล้วก็ต้องสายก็ต้องแบบหมวกจริงต้องอยู่ต่ำเงี้ย เราต้องดูอ่ะอันนี้ อันนี้มันคล้องเหมือนแปลกๆนิดนึงอืมเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ ยังดูแข็งๆไปนิดนึง เอฟเฟกต์ก็ต้องพยายามให้มันดูมีเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ดูมันเคลื่อนไหวได้ ที่สำคัญต้องเป็น free form ดูแล้วมันแบบไม่จงใจ อ้อมๆ อืม รวมๆโอเคสแตมไม่เร็วเลย อืม ตรงนี้พับกระเป๋าเนี่ยน่าเป็นอย่างนี้ มีรอยยับ กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าหนัง มันก็จะมีรอยยับอย่างเงี้ยรุ่นย่น มีดีเทลเนี่ยถือว่าตั้งใจเขียนนะ เออสายลงสายรัดเนี่ยเห็นดูเนี่ยโอ้ตั้งใจมากเลย อืมไม่ธรรมดาสแตม อืม อืม ไอ้พวก detail จุกจิกอะไรพวกเนี้ยถือว่าดีแต่ทางให้ดีคือน่าจะหา ดีไซน์ลงเสื้อนี่แหละ เออหาเพิ่มเติมใส่อะไรไปที่มันเกี่ยวกับตัวละครหรือว่าเกี่ยวกับบุคลิกอืม เห็นไหม ไม่ขี้เหร่เลยสแตม อืม อืม เห็นไหมสมมติดีไซน์เราก็ใช้ได้อยู่นะปรับนู่นปรับนี่นิดนึง ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ
เหมือนเรื่องรอยยับของกระโปรงจีบอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าแบบ มันควรจะ ยับตรงไหนบ้าง
เอ่อไว้เดี๋ยวมีโอกาสพี่จะมาสอน แต่เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังลองจำหลักการที่พี่แนะนำแล้วก็เอาลองไปปรับใช้กันดูพี่เชื่อว่าแน่นอนอ่ะเวลาเราเริ่มต้นเขียนรูปจะออกแบบ character ตัวละครสักตัวเนี่ยมัน จับต้นชนปลายไม่ถูกเด็กจะ inbox มาถามพี่มาก พี่ครับ เวลาจะเขียนอ่า character พระเอกนางเอกสักตัวหนึ่งเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง เราต้องเริ่มต้นจากอะไร ก็พี่ก็หาจังหวะที่จะทำคลิปมาบอกอยู่ไหนๆสแตมก็ วันนี้ถือว่าโอกาสเหมาะเลยเดี๋ยวพี่ก็สแตมถามเรื่อง character พี่ก็เลยเอาทิปเนี่ยเอาเอาเอารูปของสแตมเนี่ยมาเป็น case study แล้วก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้ดูว่าเวลาจะออกแบบ character เนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง สรุปก่อนอีกรอบนึงหนึ่ง Data ตัวละครเราต้องเขียนให้เยอะที่สุดอ่าสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ ผิวสีอะไรตาสีอะไร คราวนี้มาที่นิสัย อันนี้คือลักษณะภายนอกนะ คือลักษณะภายนอกคือเราเห็นคนคนหนึ่งเขาเรียกรูปกายรูปลักษณ์ภายนอก ลักษณะภายนอกก็ที่พี่บอกนะ อ่าส่วนสูงน้ำหนัก ผิวผิวสีอะไร ผมสีอะไรตาสีอะไรนั่นคือภายนอก นิสัยภายในก็ต้องไล่ยาวเลย นิสัยภายในนี้จะเยอะหน่อยเพราะว่าความชอบของคนจะนึกถึงเราสิถ้านึกไม่ออกว่าเราจะใส่อะไรให้ตัวละครนึกถึงเรา เราชอบกินอะไร เพื่อนเราชอบอะไร ดึงนิสัยเพื่อนมาด้วยเพื่อนเราก็คงนิสัยไม่เหมือนกับเราถูกปะคือพวกเนี้ยมันเอามาจากคนรอบข้างได้ที่เราเห็นส่วนเรื่องของดีไซน์เสื้อผ้าก็แน่นอนอย่างที่พี่บอก อ่ามันมาจากตัวนิสัยของตัวละครก่อนเราถึงจะดีไซน์เสื้อผ้าได้ อย่าดีไซน์อะไรให้มันแบบ มาจากคนละเรื่อง แล้วก็ลองข้างๆล่างๆข้างคร่าวๆขึ้นมา ตัวละครหนึ่งตัวจำไว้มันไม่ได้จบอยู่แค่ตัวเดียวนางเอกก็หลักการก็ประมาณนี้ ถ้าเราหยิบตามที่พี่บอกแนะนำไปปรับใช้ดูนะ อาจจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะสามารถสร้างตัวละครขึ้นมาจากจินตนาการออกมา ให้มันมีตัวตน ได้สมจริงยิ่งขึ้น แล้วก็เราจะรักตัวละคร ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมตัวละครญี่ปุ่น คนถึงหลงรักอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่พี่ทำมาเป็นความรู้แจกจ่ายให้กับน้องๆที่ติดตามทางช่องพี่นะครับนะ ถ้าใครสนใจ อยากรู้อะไร หรือว่าติดขัดอะไร หรือว่าอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรออกมา ก็มาทักพี่ที่ inbox เพจเซรวันได้ แล้วเดี๋ยวพี่จะคัดคำถามมา แล้วก็เดี๋ยวเอามาทยอยทยอยไล่ทำมาเป็นความรู้ไว้แบ่งกันปันกันให้กับเพื่อนๆได้เอากลับนำไปฝึก สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอกาสหน้าก็พบกันใหม่ จะเป็นคลิปความรู้ในนั้นก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับนะมันวาดมันฝึกฝีมือจะค่อยๆดีขึ้น
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ และคลิปความรู้ฟรีๆ ที่เรานำมาฝากกับเพื่อนๆ โอกาสหน้าจะเป็นคลิปความรู้อย่างนั้น มาพบกันได้ที่ช่องเราเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ